สวัสดีครับ วันนี้ อารอน สองศูนย์ เอ็ม นะครับ เราจะมาดูกันว่า หนุ่มเกาหลีคนนี้ เขามีอาชีพขายทาโกยากิ อยู่ที่บ้านเกิดของเขา ซึ่งเป็นขนมประจำชาติญี่ปุ่น แต่ว่าเขามีไอเดียที่ดีมาก ที่เขานำมาขายที่ประเทศเกาหลี เพราะว่ารสชาติมันอร่อย ถูกใจวัยหนุ่มสาวหรือวัยนักเรียน จึงทำให้เขาได้มองเห็นอะไรบางอย่างในการต่อยอดทางธุรกิจ มาดูวิธีทำทาโกยากิด้วยกันเลยดีกว่าครับ เขาฉีกซองอะไรสักอย่าง มันคือซองเนยเทียมทั้งหมดสองก้อน แล้วเขาก็บรรจงบรรเลงทามันลงไปที่เตาทาโกยากิที่เป็นหลุมกลมๆ คล้ายๆเตาขนมครกของบ้านเรา โอ้โห ดูเสียงเนยเทียมนั่นสิ โอ้ เสียงมันสัมผัสกับเตา ความร้อนของการระเหยมันขึ้นมา และนี่โอ้โห แป้งทาโกยากิสูตรพิเศษที่เขาได้เตรียมเอาไว้ เขาก็ใส่กระบวยแล้วก็หย่อนลงไปมันบนเตากลมๆแบบไม่ต้องห่วงสวยงามกันเลยทีเดียว ไม่ว่าเตาจะเลอะขนาดไหนเขาก็ไม่สนอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาเพียงหวังว่าอยากจะทำให้มันเสร็จด้วยความรวดเร็วเท่านั้น โอ้ นี่เขาหยิบหนวดทาโกะหรือว่าหนวดปลาหมึกขึ้นมาตัดให้เป็นชิ้นใหญ่ๆ ที่พอจะสามารถใส่ลงไปในหลุมให้พอดีแบบไม่ล้นได้ เขาก็ค่อยๆบรรจงหยอดลงไปในหลุมดูสิ โอ้โห ชิ้นมันใหญ่มากเลย แทบจะทะลักออกมานอกเตาเลยทีเดียวเชียวแหละ มีไส้ปลาหมึกที่สดๆมาเสิร์ฟให้กับทุกคน เขาใช้ปลาหมึกอย่างดีนะ วัตถุดิบอย่างดี วัตถุดิบที่ดีก็ต้องมาจากร้านอารอน สองศูนย์ เอ็ม นะฮะ โอ้โห ดูครับ ชิ้นมันใหญ่มาก เขาน่าจะมีไส้ปูอัดด้วยนะแหม เรานี่อยากกินไส้ปูอัด โอ้ แล้วนี่เขาโรยอะไรลงไปเนี่ย เขาโรยเหมือนจะเป็นต้นหอมแล้วก็แครอท โอ้ เพื่อตกแต่งให้มันดูสวยงาม แล้วเขาก็เอาแป้งทาโกะสูตรพิเศษของเขาที่หอมกรุ่นหยอดลงไปให้เต็มหลุมอีกหนึ่งที แบบไม่ห่วงสวยงามอะไรทั้งนั้น ให้มันสุก ให้มันท่วมเต็มเตาเต็มแผ่นก็พอ ดูดิ โอ้โห แทบจะไม่เห็นร่องรอยของเตาหลุมวงกลมเลย ตอนนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมไปทั้งแผ่นไปหมดแล้ว นี่ อื้อหือ สีสันของปลาหมึก สีสันของผักต่างๆที่ผสมเข้าด้วยกัน เขาใช้อะไรแหลมๆสักอย่างตัดลงไป น่าจะเป็นเพราะว่าเวลาเคาะเนี่ย มันจะได้หลุดออกมาได้ง่าย เวลาเราแงะเราเคาะออกมา มันจะได้ไม่ติดเตาไม่ติดกระทะ ไม่งั้นมันจะงัดออกมาด้วยความยากลำบาก ดูสิครับ โอ้โห เขาตัดอย่างรวดเร็วเป็นแผ่นตรง และเขาก็ใช้ โอ้ ไม้จิ้มทาโกะลูดลงมาแล้วก็ควักมันออกมา โอ้ มันกลมไปครึ่งลูก แต่ยังไม่เต็มลูกนะฮะ มันต้องรอความร้อนอีกหนึ่งด้านก่อน แล้วมันก็ถึงจะเต็ม ไส้ปลาหมึกนี่แทบจะทะลักออกมานอกลูกบอลทาโกยากิเลยทีเดียว เขาใช้ไม้จิ้มทาโกะด้วยความเชี่ยวชาญและชำนาญมาก อื้อหือ ลูกนี้เกือบไม่สวย แต่เขาก็จัดการสถานการณ์ให้มันกลับมาสวยงามดังเดิมได้ดี โดยใช้ความร้อนนั้นเป็นตัวขึ้นรูปให้ดูสวยงาม ใช้เพียงแค่ไม้จิ้มทาโกะของเขา ทั้งมือซ้ายและมือขวาผสมผสานเข้าด้วยกัน ดูสิครับ สวยงามจริงๆ นี่ขนาดยังทำไม่เสร็จนะเนี่ย โอ้ ยังอยากจะเอามือเข้าไปจกมาทานสักสองลูก อื้อหือ น้ำแป้งที่ยังสุกไม่ทั่วก็ต้องรอการกลับด้านอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเขาก็บีบเป็นน้ำมันลงไปเพื่อความร้อนสุกให้ทั่วถึง และให้ไม่ติดกระทะ โอ้ มีทั้งน้ำมัน มีทั้งเนยเทียม หอมอร่อยน่าดู แล้วเขาก็สับมันอีกหนึ่งทีเพื่อว่าไม่ให้แป้งติดกัน โอ้ ดูสีหน้าของหนุ่มเกาหลีคนนี้สิ สู้ชีวิตจริงๆ ตอนนี้เริ่มกลมเกือบทุกลูกบนเตาแล้ว เขาก็ใช้ไม้จิ้มทาโกะสลับด้านอีกหนึ่งครั้ง อืม สงสัยจะมีพี่ปูพงษ์สิทธิ์เป็นไอดอลนะ ผ้าโพกหัวสีแดงมาเลยทีเดียวเชียว กลับด้านทาโกยากิไปมาเพื่อให้ความร้อนสุกทั่วถึง ไส้ปลาหมึกชิ้นใหญ่ที่อยู่ด้านในนะ จริงๆก็อยากจะกินไส้ปูอัดไส้ยำสาหร่ายบ้าง น่าจะทำให้มันมีหลายไส้เพื่อเอาใจวัยรุ่นเด็กน้อยชาวไทยบ้าง แต่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกว่าจะใช้ไส้อะไรใช้แป้งอะไร ถ้าทำแล้วมันออกมาดูน่ากินนี่ มันดูกลมน่ากินแบบนี้ โอ้ เขาตักใส่ภาชนะถ้วยขึ้นมา แล้วเขาก็หยิบเป็นถาดกล่องขึ้นมา ตักใส่เข้าไปอีกหนึ่งที โอ้ เขาจิ้มมันด้วยความชำนาญมาก เขาเลือกลูกที่มันสุกพอดี ที่จะสามารถนำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าได้ แล้วเขาแล้วก็ราดซอสทาโกยากิ โอ้ แล้วมีราดมายองเนสด้วย โอ้ มันช่างสวยงามจริงๆ แล้วตามด้วยปลาโออบแห้ง อืม ปลาโออบแห้งแบบไม่หวง โอ้โห คุณลองดูความพริ้วไหวของปลาโอที่โดนความร้อนนั่นสิ โอ้ ยังกับว่าเจ้าปลาตัวน้อยมันยังมีชีวิตอยู่เลย มันช่างดูน่ารับประทานจริงๆนะ อ่ะ เสร็จแล้วทาโกยากิสูตรของหนุ่มโอปป้าเกาหลี ถ้าใครอยากหาวัตถุดิบก็มาที่ร้านอารอน สองศูนย์ เอ็ม ได้เลยนะ